สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่งาน CS-IT D-Day Project Exhibition สองพันสิบ ค่ะ โดยงานนี้นะคะจะเป็นการแสดงผลงานของพี่ๆทั้ง ซี เอส และ ไอ ที มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีค่ะ บรรยากาศในงานจะเป็นยังไงตามไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
Project อันนี้เนี่ยทำให้ผู้ประกอบการจริงที่เอาไว้ใช้ในการ track การผลิตนะครับผม เป็นการผลิต ซิลิคอนเวเฟอร์ให้เป็นไมโครเป็นพวกไมโครชิปพวก ซี พี ยู อะไรพวกนี้นะครับผม ก็ system เก่าของเขาเนี่ยเหมือนกับว่าเขาจะใช้ไฟล์ Excel ในการเก็บข้อมูลการผลิตนะครับผม ซึ่งมันเยอะแล้วก็ลำบาก ของเราก็คือจะทำทุกอย่างเอาทุกอย่างเนี่ยมาลง Database ครับผมซึ่งทำให้จัดการอะไรง่ายขึ้นนะครับผม ตอนนี้ผู้ประกอบการเขาเอาไปทดลองใช้งานจริงได้ประมาณ สอง อาทิตย์แล้วครับผมก็ก็ feedback กลับมาก็ก็ดีครับผม สามารถใช้งานจริงได้
โปรแกรมนี้ชื่อว่า Braille Eye นะครับ ก็คือจะเป็นอุปกรณ์ที่สามารถทำให้ผู้พิการทางสายตาหรือว่าคนตาบอดเนี่ยนะครับสามารถสัมผัสถึงสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบรอบกายเขาอยู่ข้างหน้าเขาได้นะครับ โดยการมีกล้องนะครับ ติดกับแว่นตาหรือว่าหมวก แล้วก็จะมีโปรแกรมที่เห็นอยู่ตรงด้านหน้านี้นะครับ ก็คือเป็น emulator หรือว่าฮาร์ดแวร์จำลองนะครับ ที่สามารถสร้างภาพลักษณะที่เป็นภาษาเบรลขึ้นมาได้ ในระยะเวลาขณะนั้นเลยนะครับ ผู้พิการทางสายตาเนี่ยจะสามารถสัมผัสถึงสิ่งแวดล้อมที่อยู่ข้างหน้าเขาจากการใช้มือสัมผัสไปที่กระดาน ข้อดีก็คือการเติมเต็มชีวิตให้กับผู้พิการทางสายตา ซึ่งจะทำให้ผู้พิการทางสายตาเนี่ยเขาสามารถเข้าใจแล้วก็รับรู้ถึงคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ครับ
อยากทราบว่า Project นี้มีชื่อว่าอะไรเหรอคะ
ชื่อว่า Double Authentication System นะคะ using อาร์ เอฟ ไอ ดี and Facial Recognition ค่ะ เป็นระบบยืนยันแบบ สอง ขั้นนะคะ โดยใช้ อาร์ เอฟ ไอ ดี Technology นะคะ ก็จะเป็นแบบแบบนี้นะคะ ใช้ควบคู่กับ Facial Recognition ก็คือการสแกนใบหน้าค่ะ เพื่อที่จะให้เออมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเวลาเข้าออกสถานที่ด้วยการความปลอดภัยอะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอัลกอริทึมนะคะ ที่ใช้ในการมาคิดว่าจะเราจะเอารูปมาเทียบกันยังไงว่าถึงจะรู้ว่าแม่นหรือไม่แม่นว่าตรงหรือไม่ตรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะใช้ตัวเนี้ยค่ะ ชื่อว่า Eigenface Algorithm ค่ะ
โอ้เกมน่าสนุกมากเลยค่ะ อันนี้เป็นเกมเกี่ยวกับอะไรเหรอคะ
ตอนนี้เป็นการ์ดเกมการ์ดเกมเสมือนจริงครับ คือเราจะมีตัวการ์ดนะครับ แล้วแล้วตัวการ์ดจะมี tag ใช่ไหมฮะ เอา tag เนี้ยฮะส่องกับกล้อง แล้วก็จะขึ้นมาเป็นโมเดลครับผม
เอ๊ะที่เห็นมีไฟด้วยนี่
ใช่ครับ
โห
เป็นโมเดล อันนี้เขาเรียกว่า augmented reality card game
อืม
Augmented ก็คือการที่เรา ซ้อนภาพนะครับ ภาพภาพเสมือนนะครับ จากคอมพิวเตอร์กราฟิก กับภาพจริงที่ที่ถ่ายจากกล้องเอามาซ้อนกัน เสมือนว่ามันผุดขึ้นมาจริงๆเนี่ยครับ
และในและในการ์ดแต่ละใบอย่างเงี้ยค่ะ นี่มันเป็นมีความพิเศษอะไรหรือเปล่าคะ
ในการ์ดแต่ละใบก็จะมีตัวเนี่ยฮะตัวนี่คือ key สำคัญของเรา
อ๋อ ตรงนี้ใช่ไหมคะ
เป็นทูดี barcode เราเรียกเราเรียกเราจะเรียกว่า เอ อาร์ code นะฮะ
สำหรับชื่อ Project ก็ Mobile Medication and Doctor's Appointment Reminder System นะครับ หรือว่าชื่อไทยว่าระบบเตือนคนไข้รับประทานยาและนัดแพทย์ผ่านมือถือครับ ในตัว Project นะครับก็คือจะให้คนไข้เนี่ยได้รับความสะดวกสบายในการได้รับการเตือนจากตัวเอ่อจากตัวมือถือของเขาอะฮะก็คือโดยที่ให้ตัวโรงพยาบาลเนี่ยเป็นคนเซตรายละเอียดในการเตือนมาให้เลย อย่างว่าเขาจะต้องกินยากี่โมง หรือว่าจะต้องมานัดพบแพทย์วันไหน ตัวนี้ก็คือจะเป็นเว็บที่เขาจะมาสมัครใช้ พอหลังจากที่โรงพยาบาลสมัครใช้ได้แล้วเนี่ย เราก็จะได้มาเป็นเว็บตัวนี้ พอหลังจากที่ตัวนี้ได้เรียบร้อยโรงพยาบาลเขาก็จะเป็นการกรอกข้อมูลว่าคนไข้คนนี้จะต้องกินยากินอะไรยังไงเท่าไหร่ อย่างเงี้ยฮะ อย่างตัวนี้จะเป็นชื่อยาที่เขาจะต้องกิน อย่างนี้มี สอง ตัวครับ พอเสร็จแล้วเนี่ยทางพยาบาลโรงพยาบาลกรอกเสร็จเรียบร้อย เราก็จะให้มือถือเขาดาวน์โหลดใส่มือถือ
ค่ะโดยดาวน์โหลดแอปมือถือก็จะมีโชว์รูปภาพของยา แล้วก็ข้อมูลเกี่ยวกับการกินยานะคะ แล้วหลังจากนั้นคือมันจะไปเซตใน calendar แล้วก็จะเตือนโดยอัตโนมัติค่ะ
ก็คือเราจะทำระบบตอบรับอัตโนมัติ หรือระบบ ไอ วี อาร์ ให้กับทางคณะนะครับ เพื่อประชาสัมพันธ์ถึงหลักสูตรที่เปิดในคณะ และเมื่อเขาผู้ใช้ได้โทรเข้ามาฟังเนี่ยแล้วต้องการที่จะติดต่อกับเจ้าหน้าที่คณะ ก็สามารถทำการกดศูนย์เพื่อติดต่อกับเจ้าหน้าที่ได้ แต่ถ้าเกิดเจ้าหน้าที่เนี่ยไม่สามารถหรือไม่สะดวกที่จะรับสายนะครับ ก็จะสามารถตั้งค่าว่าจะให้โอนสายหรือฝากไว้เมลนะครับ และบีบไฟล์เสียงนะครับ ส่งเข้าไปยังอีเมลของตนในอีเมลไหน เดี๋ยวจะลองสาธิตให้ดูนะครับ อันนี้ในกรณีที่เจ้าหน้าที่ไม่อยู่ ก็จะให้เข้าสู่ระบบฝากข้อความ เนี่ยลองพูดเลย
สวัสดี สวัสดี สวัสดี
อ่าพอฝากเสร็จเนี่ย ไฟล์เสียงก็จะถูกส่งเข้าไปยังอีเมลคิมเลย และคิมก็สามารถโหลดมาฟังได้เลย ต่อมาเนี่ยเรามาดูตรงมือถือ เมื่อคิมแบบต้องการโทรไปยังมือถือเลยหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถกด direct call ได้เลย ตัว softphone เนี่ยก็จะก็จะโทรมายังมือถือ แล้วสามารถรับสายแล้วคุยได้เลยนะครับก็คือการโอนสายประมาณนี้ครับ
เป็น Project เกี่ยวกับใช้มือถือหรือเว็บแอปพลิเคชันควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้านนะครับ ก็คือใช้ในกรณีที่ว่าเวลาออกจากบ้านไปเนี่ยแล้วคุณลืมปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้าน เช่นลืมปิดไฟ ปิดเตารีด ปิดแอร์ ก็สามารถใช้มือถือหรือเว็บแอปพลิเคชันเนี่ยสั่งปิดเปิดปิดได้ครับ และนอกจากนั้นยังสามารถตั้งเวลาได้ด้วยให้มันเปิดเวลาไหนปิดเวลาไหนครับผม ก็จะมีภาษาอยู่ สาม ส่วนนะครับ ก็คือเป็น Java ก็คือเขียนโปรแกรมเอง แล้วก็ใช้ เจ เอ็น ไอ ครับเพื่อไปต่อ interface กับภาษา C ซึ่งภาษา C เนี่ยเป็นตัวควบคุมฮาร์ดแวร์ทำให้เปิดปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้าน ตัวโปรแกรมนะครับก็เริ่มที่เว็บก่อนครับผม เว็บก็หน้าตาเว็บก็จะมีจะมีเป็นโชว์แปลนบ้านอย่างนี้ครับผม ก็คือเวลาเรากดปุ่มตามหน้าเว็บปุ๊บ มันก็จะเปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าตัวนี้ครับ อย่างเช่นในที่นี้เรายกตัวอย่างว่าเป็นโคมไฟนะครับผม เอ่อแต่ละบ้านเนี่ยก็จะมีแปลนบ้านที่ไม่เหมือนกัน แล้วก็ต้องอัปโหลดรูปเข้าไปใหม่ เปลี่ยนแปลนบ้านเนี่ยครับ มันก็จะเป็นแปลนบ้านตามที่ต้องการครับผม แล้วนอกจากนั้นแล้วเนี่ยบางทีเราอัปโหลดแปลนบ้านแล้วอุปกรณ์มันยังวางไม่ตรง เราก็สามารถเข้าไป edit ได้ครับ เราก็จะได้อุปกรณ์ไฟฟ้าที่เราต้องการ ผมจะสาธิตร่วมกับเอ่อแปลนบ้านที่ผมเตรียมมาแล้วกันนะครับผม ก็คือตัวเอ่อสมมุติว่าผมจะเปิดไฟเสานี้ผมก็กดปั๊บ อ่ะไฟดวงนี้มันก็จะติดขึ้นมา นั่นก็หมายความว่าไม่ว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าชนิดไหนภายในบ้านก็สามารถควบคุมได้ผ่านด้วยเว็บแอปพลิเคชันครับผม ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นมือถือ มือถือนี้ในที่นี้เป็นจำลอง ซึ่งความเป็นจริงแล้วต้องเอาตัวโปรแกรมนี้ไปติดตั้งกับตัวมือถือ แล้วก็มือถือนั้นก็สามารถควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้าเช่นเดียวกับเว็บเหมือนกันครับผม แล้วนอกจากนั้นแล้วยังมีฟังก์ชันเพิ่มเติมอีกก็คือการตั้งเวลานะครับ การตั้งเวลาเราก็เข้าไปที่หน้าตั้งเวลาแล้วก็เลือกว่าจะอุปกรณ์ไหน อุปกรณ์ที่หนึ่งถึงแปดเลือกอะไรสมมุติผมเลือกเป็นชื่อนี้ อยากจะตั้งว่าให้เปิดวันจันทร์พุธศุกร์หรือว่าจะเปิดเฉพาะวันวันที่นั้นอย่างเดียว หรือว่าจะเลือกเฉพาะ turn on อย่างเดียว หรือปิดอย่างเดียวได้ครับ พอกด add เสร็จปุ๊บ ก็ติ๊กเครื่องหมายถูก แล้วกดแล้วก็กด submit
Thailand Qualification Framework นะครับ มันเป็นมาตรฐานที่กระทรวงศึกษาเขาออกมา เพื่อให้ตามมหาลัยในประเทศไทยเนี่ยสอนไปในทางแนวทางเดียวกัน พอมันเป็น standard แล้วเนี่ยจะทำให้เด็กไทยที่เรียนอยู่ในประเทศไทยนะครับ สามารถไปต่อนอกได้ง่าย ๆ โดยที่สามารถอิงจาก standard ไปได้ พอเขาตั้งเป็น standard เป็น standard ได้แล้วเนี่ย ทีนี้ประจำปีอะครับ อาจารย์ก็ต้องมานั่งกรอกเอกสารว่าปีนี้เขาสอนอะไรไปบ้างนะครับ แล้วก็สอนเสร็จแล้วเนี่ยเขาได้อะไรบ้าง ก็จะมีเอกสารหลาย ๆ เอกสารที่เขาต้องกรอกใช่ไหมครับ ก็คือของผมก็คือทำไอ้ระบบเอกสารตรงนั้นน่ะให้มันเป็น online อาจารย์จากที่ไปกรอกใน Microsoft Word เนี่ยเขาก็มากรอก online ครับ แล้วก็ใช้พวก เอ็ก เอ็ม แอล เอ็ก เอ็ม แอล Schema ในการเข้ามาเช็คพวก field ต่างๆ ที่อยู่ในอาจารย์ที่เขากรอกว่าเขากรอกถูกเขากรอกผิดยังไงนะครับ ก็จริงๆแล้ว Project นี้เสร็จก็คืออยากจะผลักดันให้ schema นี้ไปใช้จริงๆในประเทศไทย ก็เหมือนกับว่าอยากทำให้ระบบที่เขากรอก ที คิว เอฟ เนี่ยเป็นระบบ online หมดเลย แล้วก็ใช้ตัว schema ที่ร่วมกันพัฒนาเนี่ยใช้เป็นมาตรฐานจริงๆในประเทศไทย ก็จะทำให้ระบบนี้มันจะทำให้การที่มันต้องมานั่งกรอก ที คิว เอฟ เนี่ยมันง่ายขึ้น แล้วก็เป็นมาตรฐานสากลมากขึ้น ระบบผมจะมี web service เอาไว้เพื่อที่ให้ส่งข้อมูลเนี้ยไปให้กับกระทรวงศึกษา โดยที่เขาไม่ต้องเข้ามาดูที่หน้าเว็บ